ครับผมก็สวัสดีครับก็พบกับผมนะครับผมนะจากร้าน Numusic อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะวันนี้จะเป็นอ่า harmonica นะครับผมนะของยี่ห้อ Easttop กันนะครับผมนะ ก็จะตัวนี้นะครับผมเป็น harmonica ตัวใหญ่นะครับผมนะก็คือจะเป่าได้ สอง ด้านนะครับผมนะมีอ่า คีย์ C นะครับผมนะคีย์ G นะครับผมนะสี่สิบแปด ช่องนะครับผมนะก็คือเป็นอ่าสองชั้นแบบนี้เลยนะครับผมนะเป่าแบบว่าเสียงเต็มเต็มมาเลยนะครับผมนะ นี่เป่าได้สองด้านนะครับผมนะสามารถใส่กับที่คล้องคอได้นะครับผมนะ นี่ลักษณะงานก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะสีสแตนเลสเงางามนะครับผมนะสวยงามนะครับ นี่ นะครับผมดีไซน์เขาสวยมากนะครับผมแล้วก็มีผ้าเช็ดทำความสะอาดแถมให้ด้วยนะครับผมนะ นี่มีเป็นกล่องนะครับผมนะอย่างดีนะครับ นะก็ harmonica ตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับผมนะหรือท่านใดสะดวกอยากจะมาดูสินค้าเพิ่มเติมที่ร้านก็เชิญมาได้เลยนะครับผมนะ นี่โอเคนะครับก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะ harmonica Easttop นะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ